สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนนะครับ หลังจากห่างหายไปโดนครับมื้อนี้ก็เลยสิมาทดลองไมค์นะครับ อ่าก็สิ ลองทดสอบเสียงเจ้าของนำเบิงนะครับที่ลอง นึกถึงเพลง ของพี่ไม้นะครับไม้ภิรมย์พรนะครับนึกถึงสมัยไปประกวดร้องเพลง อ่าตอนนั้นประมาณป ห้าหรือป หกนี่แหละครับเอาเพลงนี้ไปร้อง เนาะจังได๋ก็ลองฟังเบิ่งนะครับที่ เปิดเป็น ข้อข้อ นะครับของโน้ตบุ๊กเนี่ยนะครับ ลองเบิ่งสิ เป็นจั่งใด นึกถึงตอนนั้นนะครับ จังไดก็เพื่อลงใน YouTube ลงใน Facebook ก็ติชมมาแน่เด้อนะครับผม เสียงอาจจะ บ่ได้เน้นเสียงดนตรีนะครับเอาเน้นเสียงคนพอ เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้องพี่นี้ไม่มีเงินทองมารองรับความลำบาก ในแต่ละวัน พี่นั้นต้องทำงานหนัก ถ้าไม่มีใจรัก ใครหนอจะร่วมทางได้ ปัญหามากมายพาใจอ่อนล้าทั้งทั้งไม่เจตนาแต่ปัญหาก็มาจนได้ จึงอยากให้น้อง ช่วยมองด้วยความเห็นใจอุปสรรคจะมีเท่าใด ขอใจเรายิ้มให้กัน ลำบากยากเข็ญเช้าเย็นขอให้เห็นหน้า เมื่อเจอปัญหา น้องอย่าตัดสายสัมพันธ์ อยู่เป็นแรงใจ เติมไฟให้กันและกัน เพียงเรามีเราเท่านั้นสร้างฝันให้สม ดังไฟ เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง อย่าแค่สายตาคนมอง อย่ามองเมื่อยามแพ้พ่าย อย่าเพิ่งด่วนลาเมื่อเจอปัญหาใดๆยืนเคียงเพื่อคอยยิ้มให้เป็นยาชุบใจคนจน